สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจากทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันจันทร์วันจันทร์วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสามเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลของวันศุกร์วันที่ยี่สิบสี่จ้า อย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปเนาะจ้าวันที่ยี่สิบสี่แนวทางนี่ติดเบิ่นมื้อนี้เบิ่นบ่มาเนาะสำหรับสายจอของเฮาอย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปว่าถ้ามักถ้าชอบตัวใดรอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้าก็สามารถลองเบิ่งได้หยิบจับสลับใส่กันได้เนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลกันก่อนจ้ารอบเช้าหลุดไปเนาะจ้าแปดเจ็ดสอง แปดเก้า สำหรับรอบบ่าย มื้อนี้ หาหาชนสี่โซนเนาะจ้าเลขเด่นเลขรูดรอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้าเด่นหาวิ่งรูดหาสำหรับผลของรอบบ่ายหาสองหาสองหานี่ในในรอบบ่ายนี่ของแอดจอยจับคู่รุดไปเนาะจ้าอย่างที่แอดจอยเคยบอกไปว่าถ้ามักถ้าชอบอยู่ในของรอบเช้าหรือว่าถ้ามัก ตัวจับคู่อยู่ในรอบบ่ายกับสลับใส่กันกับรอบเช้าได้เนาะจ้ารอบเช้ากับสลับใส่กับรอบบ่ายได้เนาะจ้าสำหรับสายเจาะของเฮาเนาะจ้าสำหรับสายวิ่งสายลูดอันนี้คือบ่ต้องเว้าถึงเนาะจ้าได้อยู่แล้วเนาะ อ่าเด่นห้าอ่าเด่นอ่า ห้าสองห้ารอบบ่ายถ้าพี่น้อง เอฟ ซี นำมาเป็นแนวทางกันสิเข้า ถ้านำของรอบเช้าห้าสองสองห้าเนาะจ้ะกลับมาเป็นผลของรอบบ่ายก็สิได้อยู่เนาะจ้า สำหรับสายเจาะของเฮาเนาะจ้ะแอดจอยเคยบอกไปแล้วเนาะ บนหาสองสองหาเนาะจ้ะสำหรับสายวิ่งสายลูดของเฮากระเด็นหาวิ่งลูดหามาเนาะจ้ะสำหรับรอบบ่าย ล่างสามหกลุดไปเนาะจ้ะมีสี่หกมาสามหกผลสรุปนิเคอิวันที่ยี่สิบสี่กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ะสำหรับสายจอของเฮาก็อย่างที่เคยอธิบายไปเนาะจ้ะฐานนำหาสองอยู่รอบเสามาเป็นผลของรอบบ่ายกะ พอมีโชคอยู่บ้างเนาะจ้ะสำหรับสายวิ่งสายลูดของเฮากับเขาหาสองสองหาเนาะจ้าเดี๋ยวมาตามต่อกันของวันที่ยี่สิบเจ็ดกันเลยเนาะจ้ามื้อนี้คำนวณได้ติดเบิ่นเบิ่นบ่มาแต่มาเลขหามแทนเนาะจ้า ตามต่อกันของวันที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะสำหรับ นิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย รับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะเอจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางถ้ามักถ้าชอบจังปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดเอจอยต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจจ้า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่ สาม สอง เด่นสามวิ่งรูดสามมีสามแปด สามเจ็ด สามห้า สามเก้า สามสาม เด่นสองวิ่งรูดสองมีสองสาม สองแปด งวดก่อนเด่นสองวิ่งรูดสองก็ออกไปแล้วเนาะออกไปหลายเลยเนาะจ้ะ สองเก้า งวดก่อนเด่นสองวิ่งรูดสองเนี่ยออกสองห้าสองเจ็ดงวดนี้บริจับให้เนาะจ้ะอย่างเด่นสามวิ่งรูดสามก็ออกไปสามหกเนาะ สองสี่ สองหกละกันจ้ะสองหกงวดก่อนออกไปแล้วเนาะจ้ะ งวดก่อนยังบ่ได้ออกเนาะจ้ะสำหรับสองหกเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวอ่ารอบบ่ายเนาะจ้ะลืม โทษทีโทษทีสำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่ศูนย์กับเก้า เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามี เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นรอบบ่ายเน้นอยู่ที่ เก้าสาม เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์สอง รอบเสาเน้นอยู่ที่ เด่นสองวิ่งรูดสองสองแปด สองหก สามเก้า สามเก้ากับสามเจ็ดจ้า อันนี้คือนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดวันจันทร์มื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบตามจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าผิดพลาดประการใดจะต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า